Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับกับช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ พบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับช่องนี้เป็นช่องลูกของชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับถ้าหากใครอยากติดตามข่าวสารลิเวอร์พูลแบบติดขอบสนามเลยนะครับรับรองไม่ตกข่าวกับช่องนี้ฮะ เรามาเริ่มต้นกันที่ชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือลูตันทาวน์ในค่ำคืนที่ผ่านมาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับมีเหตุการณ์สำคัญที่ชวนให้คิดเลยนะฮะนั่นคือร็อบเอ็ดเวิร์ดผู้จัดการทีมลูตัน ได้ไปพูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและเจเดนเดนส์นะครับดาวรุ่งของลิเวอร์พูลด้วยอารมณ์ขันโอ้โหหัวเราะกันเลยนะฮะยังกันรู้จักกันมานานโดยมีการเปิดเผยว่าครั้งหนึ่งนะฮะ ร็อบเอ็ดเวิร์ดเคยเล่นฟุตบอลนะครับกับคุณพ่อของดาวเตะดาวรุ่งเจเดนเดน เล่นในทีมด้วยกันนะครับก็เลยมาคุยกันหลังจบเกมนะครับก็เป็นเพื่อน ของพ่อเจเดนเดนนะครับโดยเกมนี้ลูตันทาวน์ออกนำไปก่อนอย่างน่าประหลาดใจนะครับจากลูกโหม่งของซีเอโดซี่ออกเบเน่นะครับในครึ่งแรกแต่เจ้าบ้านก็กลับมาสู้และยิงสี่ลูกรวดในครึ่งหลังนะครับโดยได้ประตูจากวิกิฟันไดมงประตูตีเสมอนะครับและจากนั้นก็เป็นโคดี้กัปโปนะครับแล้วก็เป็น ทางด้านของลุยดิอาร์ตและก็ฮาวิเอเลียตนะครับ โดยการปิดท้ายชัยชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งทำให้นำเป็นจ่าฝูง อยู่ตอนนี้นำห่างแมนซิตี้ไปสี่คะแนนนะครับแต่แข่งมากกว่าหนึ่งเกม ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ได้น่าประทับใจเพราะเจอร์เก้นคล็อปมีตัวหลักที่บาดเจ็บไปถึงเก้าคนนะฮะส่งผลให้มีดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ห้าคนนั่งเป็นตัวสำรองขณะที่ผู้ของพวกเราก็ครองเกมเหนือกว่า ส่วน เจอร์เก้นคล็อปในช่วงใกล้จะหมดเวลาก็เลยตัดสินใจส่งเจมส์แมคคอนเนลและบ๊อบบี้คลาร์กลงสนามมานะครับ ในนาทีที่แปดสิบเก้าโดยดาวรุ่งพรสวรรค์สูงอย่างเจเดนเดนส์นะครับได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในนัดแรกด้วยนะครับหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ได้ลงสนามในช่วงท้าย จบเกมเจนเขาก็วิ่งเข้าไปแสดงความดีใจกับกองหน้าในวัยสิบแปดปีนะครับเจเดนเดนด้วยความสูงก่อนที่เคยชอบทำนั่นแหละนะครับหลังจากนั้นเอ็ดเวิร์ดนะครับ ที่เป็นผู้จัดการทีมลูตันทาวน์เนี่ย หลังจากจบการแข่งขันก็วิ่งเข้ามานะครับก็เดินเข้าไปหาเจเกนคล็อปแล้วก็ตบไหล่ แล้วก็ร็อบเอ็ดเวิร์ดก็พูดว่า ผมเคยเล่นกับพ่อของเขานะครับ คือไปบอกกับเจเกนคล็อปนะว่า เคยเล่นร่วมกับพ่อของเจเดนเดนภายในทีมเดียวกันนะครับคำพูดนี่ไม่อาจคิดว่านี่เรียกเสียงหัวเราะได้จากทั้งเจเดนเดนและเจเกนคล็อปนะครับหัวเราะออกมาเลยจากนั้นร็อบเอ็ดเวิร์ดก็ตบไหล่ดาวรุ่งเจเดนเดนนะครับ ก็อยู่กลางสนามนะครับพูดกันแล้วก็หยอกล้อกันแล้วพูดประมาณว่าเนี่ย เราเคยเล่นทีมเดียวกันกับพ่อนายนะนะครับโดยเอ็ดเวิร์ดนั้นเคยเล่นฟุตบอลให้กับทีมดังอย่างวูฟแฮมตันอาร์เซนอลและแบล็กพูลก่อนที่จะแขวนสตั๊ดนะครับและยังเคยเป็นตัวแทนของทีมชาติเวลส์อีกด้วยนะครับโดยเชื่อกันว่า ล็อบเอ็ดเวิร์ดนะครับผู้จัดการทีมลูตันเนี่ย เคยลงเล่นกับคุณพ่อของเจเดนเดนนะครับ อ่าซึ่งมีชื่อว่าเจสันเดนนะครับซึ่งเป็นพ่อของเจเดนเดนในช่วงเวลาที่ลงเล่นด้วยกันในนามทีมชาตินะครับถึงสิบห้านัดนะครับ โดยเจอร์เก้นคล็อปก็เปรียบชัยชนะหลังจบเกมนะครับบอกว่าเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็เป็นชัยชนะ ที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าที่ลิเวอร์พูลเอาชนะบาร์ซ่าอีกนะครับแกก็พูดขำๆนะฮะ ก็บทสรุปนะฮะ ล็อบเอ็ดเวิร์ด ก็ลงมาทักทายนะครับลูกชายของเพื่อนเก่านะครับ ในที่สุดก็ ในเนื้อหาเนี่ยเห็นหัวเราะกันนึกว่าหัวเราะอะไรนะครับที่แท้จริงแล้ว มาพูดกับเจอร์เก้นคล็อปว่าผมเคยลงเล่นกับพ่อของเด็กคนนี้ด้วยนะครับก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะลูตันทาวน์นะครับสี่ประตูต่อหนึ่งเจอร์เก้นคล็อปยอมรับเลยนะฮะว่าเชลซีเหนือกว่าและเป็นเต็งจ๋า เดอะเรดของพวกเรานะครับ หลังจากเอาชนะลูตันทาวน์ไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งแม้จะขาดนักเตะ ไปถึงเก้าคนนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็ออกมายอมรับว่าเชลซีคือทีมเต็งที่เหนือกว่า ทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับในเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพในวันอาทิตย์นี้แต่ก็ยืนยันว่าเดอะเรดนะครับจะสู้เต็มที่แม้จะขาดนักเตะไปหลายคน ทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกครับลงสนามด้วยนักเตะชุดใหญ่เพียงแค่เก้าคนที่เอาชนะลูตันทาวน์ สี่หนึ่ง ที่แอนฟิลด์เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา นักเตะที่ไม่พร้อมนะครับก็ประกอบไปด้วยอลิซงเบเกอร์เทนอเล็กซานเดอร์โนดิโกโจต้าโมเมดซาลา ติโกอาคันตาราโดมินิกสบอสไลเจอมาติฟเคอร์ติสโจนและดาวินเยสนะครับ เราต้องรอดูว่าใครจะฟิตทันเล่นในนัดชิงชนะเลิศหรือไม่แต่ผมเคยพูดก่อนเกมพบกับลูตันว่าตราบใดที่เรามีสิบเอ็ดคนเราจะสู้สุดใจเจเกนคล็อปกล่าว เราเป็นทีมเต็งจ๋าหรือไม่เลยเหรอแน่นอนว่าไม่ เรา เจอกับเชลซีครั้งสุดท้ายพวกเขาพัฒนาขึ้นมากนะ และมันจะเป็นเกมที่ยากเจเกนคล็อปก็ยืนยันอีกว่าก่อนเกมที่เจอกับลูตันทาวน์นั้นโชต้าต้องพักรักษาตัวอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านานหลายเดือนขณะที่เคอร์ติสโจนก็มีอาการบาดเจ็บเอ็นกระดูกและอลิซงเบเกอร์มีปัญหาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้ออเล็กซานเดอร์โนโดมินิกสบอสไลและติโกอาคันตาลาเป็นนักเตะที่บาดเจ็บยาวแต่เจเกนคล็อปยังไม่ยืนยันความพร้อมของซาร่าและดาวินนูเยสสำหรับเกมในวันอาทิตย์ต้องรอดูก่อน นูเยสถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งของเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ส่วนซาร่าลงจากมานั่งสำรองมาทำประตูหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บ ที่ได้รับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแต่ก็ไม่มีชื่อลงสนามพบกับลูตันทาวน์ ด้วยการขาดนักเตะตัวหลักในเกมพบกับลูตันเจเกนคล็อปก็เลย ไว้วางใจศักยภาพของนักเตะตัวสำรองโดยส่งผู้เล่นตัวจริงลงสนามในวัยเฉลี่ย ยี่สิบห้า ปีกับ หกสิบแปด วัน ซึ่งถือเป็นทีมที่มีอายุน้อยที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด นอกจากนี้แล้วสโมสรสำรองของลิเวอร์พูลยังมีนักเตะอายุ สิบเก้า ปีหรือต่ำกว่า นั้นนะฮะอยู่ถึง ห้า คน โดยมีเทรโอโยนี่กองกลางในวัย สิบหก ปีก็เป็นหนึ่งในตัวสำรองด้วย ส่วนเจเดนเดนในวัย สิบแปด ปีลูกชายของอ่า ทางด้านนักเตะ ที่มีชื่อว่าเจสันเดนนั้นนะครับ คืออดีตนักเตะคริสตัลพาเลซก็ลงสนามเป็นตัวสำรองในนาทีที่ แปดสิบเก้า นะครับสำหรับเจเดนเดนและมีส่วนสำคัญในประตูที่ สี่ ของลิเวอร์พูลด้วยการจ่ายบอลกับฮาวิเอเลียตนะครับ โดยเขาบอกว่าเด็กๆลงมาแล้วทำได้ยอดเยี่ยมมันเจ๋งที่วัฒนธรรมหล่อหลอมคนรุ่นต่อไปเจเก้นเขากล่าวแน่นอนว่ามันไม่สมบูรณ์แบบเราเคยพูดไปแล้วว่าถ้าโจเอลมาติปไม่เจ็บจาเรลคอนซ่าจะได้ลงเล่นกี่เกมล่ะ คอนซ่าทำได้ดีรวมถึงคอนเนอร์บลัสลีย์บ๊อบบี้คลาร์กและเจมส์แม็กคอนเนล นะฮะสุดยอดจริงๆนะครับดาวรุ่งของเรา เราไปปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันหน่อยนะครับ ลิเวอร์พูลคนหนุ่มพิสูจน์ฝีเท้า เจอร์เก้นคล็อปชี้บ๊อบบี้คลาร์กพร้อมลงสนามหลังโชว์ฟอร์มดุดันในเกมพบกับลูตันทาวน์ นัดชัยชนะเหนือลูตันทาวน์ของลิเวอร์พูลไม่เพียงแค่เป็นการเฉลิมฉลองผลงานอันยอดเยี่ยม ของเจอร์เก้นคล็อปเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการฉลองอนาคตของสโมสรอีกด้วย เกมนี้ลิเวอร์พูลขาดนักเตะตัวหลักไปหลายคนซึ่งก็เป็นผู้เล่นที่เจอร์เก้นคล็อปใช้งานเป็นกำลังหลักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาส่งผลให้ต้องส่งผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกในรอบ หก ปี โดยมีนักเตะอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามไปถึง เจ็ด คนซึ่งสะท้อนเห็นว่าขาดประสบการณ์ทีมชุดนี้พวกเขามีสิทธิ์ที่จะโดนกดดัน ของตัวเองจนพลาดพลาดท่าแพ้ก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามคนหนุ่มคนน้อยเหล่านี้แสดงถึงศักยภาพของพวกเขาโดยการโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแม้จะเสียประตูไปก่อนในครึ่งแรกแต่ก็ไม่ยอมแพ้จนสามารถพลิกกลับมาชนะได้ ดาวรุ่งของเจอร์เก้นคล็อปแสดงเห็นถึงบุคลิกภาพความเป็นผู้ใหญ่และที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเขายังเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนถึงอนาคตอันสดใสของสโมสรลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะดาวรุ่งบางคนที่ลงมาในช่วงครึ่งหลังซึ่งในนั้นเจอร์เก้นคล็อปได้พูดถึงหลังจบเกมและยืนยันว่าพร้อมที่จะให้โอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลแล้ว เจอร์เก้นคล็อปกล่าวถึงบ๊อบบี้คลาร์กนะครับในเกมที่ชนะลูตันทาวน์ในงานแถลงข่าวตามการรายงานของ บี บี ซี Sport เจอร์เก้นคล็อปถูกถามเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของนักเตะดาวรุ่งของเขาเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบพวกเขาทั้งหมดและเน้นย้ำถึงบ๊อบบี้คลาร์กเป็นพิเศษเด็กๆพร้อมแล้วและผมจะไม่ทำแบบนั้นถ้าพวกเขาไม่พร้อมผมจะไม่ส่งบ๊อบบี้คลาร์กลงสนามถ้าเขาไม่พร้อมดูเหมือนลูตันจะหมดแรงดังนั้นเราจึงเชื่อมั่นในตัวพวกเขานักเตะดาวรุ่งทุกคนมาจากสิ่งที่พวกเขาทำเจอร์เก้นคล็อปอธิบาย บ๊อบบี้คลาร์กนะครับถูกเปลี่ยนลงสนามในช่วงต้นครึ่งหลังเขาลงเล่นประมาณ ยี่สิบ นาที ซึ่งมากกว่าเวลาที่เขาลงเล่นร่วมกันในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลทั้งหมด และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเขาลงไปเล่นอย่างดุดันไม่กลัวการเข้าปะทะและยืนหยัดต่อสู้ความแข็งแกร่งของลูตันทาวน์นี่เป็นอีกช่วงเวลาที่น่าจับตามองของดาวรุ่งหงแดงในวัย สิบเก้า ปีคนนี้นะครับ สุดยอด นี่คือพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเกินของเจอร์เก้นคล็อปสุดยอดและการปั้นดาวรุ่งขึ้นมาสู่ทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ของพวกเรานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ